สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้าๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ช่องแสงดาว Story นะคะ แปลกใจไหมคะ คุณยายแสงดาวหายไปไหนคะ คุณยายหายไปไหนแล้ว คุณยายนะคะ เปลี่ยนที่อีกแล้วนะคะ แม่แม่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่นอนใหม่ตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่นะคะ ที่นอนใหม่ก็อยู่ไม่ไกลจากที่เดิมนะคะแม่ขวัญจะพาเดินไปดูนะคะ เข้าป่าไปเลยนะคะ ฝนตกเป็นเหตุนะคะ ฝนตกเป็นเหตุ เปลี่ยนที่บ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายายแสงดาวนะคะ นักล่าหาสมบัติของเรานะคะ ชอบขุดดินนะคะ ก็เลยทำให้พื้นที่เฉอะแฉะเลยนะคะ ที่ภูเก็ตก็ฝนตกบ่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันนะคะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนู้น ตามมาดูคุณยายกันนะคะ นี่เห็นแล้ว เห็นแวบๆแล้ว เห็นไหมคะ นี่ไง ยืนนิ่งเลยนะคะ ดินติดเต็มเลยนะคะ โอ้โห ได้ดินกองใหญ่เลยนะคะ เล่นดินกองใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ เปลี่ยนที่อีกแล้วนะคะ นี่ก็ที่ที่สามนะคะ ดู ไม่ต่างจากเดิมอีกแล้วนะคะ ดูคุณยายเล่นนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ดูดินนะคะ มีดินกองโตให้เล่นนะคะ เละเหมือนเดิมเลยนะคะ ยายแสงดาวเรา ดูเต็มหลังเต็มหัวเลยนะคะ งานช้างของพ่อควานอีกแล้วนะคะ ขัดหลังให้นะคะ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ไปอยู่ตรงไหนก็เล่นนะคะ ดีนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีหลุมนะคะ คุณยายยังไม่ได้ขุดนะคะ ดู โอ้ย เปื้อนไปหมดเลยนะคะ ช้างเผือกหรือเปล่าเนี่ย เล่นดินเก่งมากๆเลยนะคะ ดูคุณยาย สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปอาบน้ำแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็พามาดูนะคะว่าคุณยายนะคะ เปลี่ยนที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังเละเหมือนเดิมเลยนะคะ เละมาก <laughs> ดูติดเต็มหัวเต็มหลังเลยนะคะ ช้างเผือกหรือเปล่าเนี่ย
ลูกเป็นอะไรฉัน
เดี๋ยวพ่อควานจะพายายไปแล้วนะคะ ดูเล่นดินจนมองไม่เห็นโซ่ ขอถูตัวนะคะ ขอถูตัวก่อน ดินติดเต็มนะคะ เอาดินออกก่อนนะคะ อื้อหือ คัน คัน คันนะคะ ดินติดเต็มเลยนะคะ ดู ดู มีความยกขา <laughs> มีความยกขา ขาสั้นๆ โอ้ย ดินติดเต็มเลยนะคะ ไม่รู้จะขัดออกไหมนะคะ โอ้โห ได้ยินเสียงดินหล่นไหมคะ โอ้โห ดูต้นไม้นะคะ ติดแต่ดินเลยนะคะ ให้คุณยายถูตัวก่อนนะคะ ก็จะพาเดินไปนะคะ อ่า มีความยกขาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ดูดิน เสียงดินหล่น โอ้โห สุดยอดเลย คันมาก ดินเยอะเลยนะคะ อื้อหือ ติดเต็มเลย คันจริงๆ ไปไหนแล้ว จะไปไหน ยายแสงดาวไปแล้วนะคะ ไม่ไปนะคะ ขอแวะกินหญ้าก่อนนะคะ โอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แม่ๆพามาดูนะคะว่ายายแสงดาวนะคะ เปลี่ยนที่พักแล้วนะคะ แต่ก็ยังเละเหมือนเดิมนะคะ ภูเก็ตฝนตกบ่อยนะคะ ฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ติดตามยายแสงดาวเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายแสงดาวนะคะ คอมเมนต์เข้ามาติชมได้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ควานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลากันไปด้วยตูดยายแสงดาวนะคะ ขอบคุณค่ะ